สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Jay VtecShop Channel อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ นะพาไป ชมรถเล็กอีกสัก อี พี หนึ่งนะครับ อี พี นี้น่าสนใจเนาะเพราะว่ามีการทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าแย่กว่าวิ่งแย่กว่ารถเดิมไอ้มันเป็นไปได้ยังไงเนาะก่อนไปรับชมก่อนไปดูทั้งหมดกับพวกเรานะครับ ก็ฝากเพจร้านไว้ด้วยนะครับ Jay VtecShop นะครับ Jay VtecShop Bangsaen นะครับ J V อ่า BBC บิ๊กไบค์ชลบุรี BS_POWDERCOAT นะครับ แล้วก็สาขาใหม่ สาขาใหม่ที่กำลังจะย้าย นะครับ บางแผนก ไปก็คือสาขามหาชัยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ที่เนี่ยสายสี่เนี่ยจะยังคงเปิดอีกระยะหนึ่งนะครับ อาจจะปีนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเปิดไปยาวๆนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย ภายในสงกรานต์เนี้ยนะครับ <coughs> เราจะมีการย้ายแผนกนะครับ ซ่อมเครื่องหนัก นะครับ แผนกจูนไดโนเจ็ตนะครับ จะย้ายไปไว้ที่มหาชัยนะครับ เนื่องด้วยตรงนั้นรองรับลูกค้าได้เยอะนะครับ ห้อง dyno มาตรฐานเนาะก็อย่างเงี้ยเรายังเอาไว้บนรถคืนนี้มันก็ดีแหละนะครับ แต่มัน มันไม่ใช่ห้อง dyno ที่มันแบบเออมัน worldwide เนาะก็เวลาเพื่อนๆมาดูเวลาผมจูนรถ หรือว่ารถเข้ามาใช้บริการในการจูนเนี่ยนะเพื่อนๆจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสถานที่ให้รอนะครับอย่างเงี้ยมันร้อนนะครับ แล้วก็รถหลักๆเลยคือรถตอนเนี้ยเราจอดกันไม่พอเลย นะครับรถเอ่อประมาณนักสามสิบคันได้ตอนนี้เราจอดไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องแยกงานหนักออกไปงาน modify งานจูนเนี่ยนะครับแยกย่อยออกไปที่สาขามหาชัยนะครับเร็วๆนี้ยังไงเพื่อนฝากเพื่อนๆติดตาม Facebook ผมนะครับแล้วก็เพจไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปให้นะครับว่าย้ายเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแต่วันนี้ยังเรายังอยู่ที่สายสี่ครบเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าต้องเคลียร์งานชุดสามสิบคันนี้ออกให้หมดก่อนเนาะก็ต้องใช้ระยะเวลาน่าจะสักพักหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวพาไปชมครับคันนี้นะครับเกริ่นไว้เยอะแล้วนะครับก็คือรถที่ทำมาแล้วแต่ว่า วิ่งแย่กว่ารถเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงครับไปดูครับ เราไปปั่นม้าเดิมดูครับ รถจูนมาแล้วนะ รถจูนมาแล้วครับเพราะว่าเปิดรอบเปิดอะไรมาแล้วครับ อ่ะโอเค ได้กราฟแล้ว กราฟเป็นอย่างนี้เลยครับ อ่ะ สิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับเพื่อนๆมองว่าเยอะใช่ไหมฮะ เพื่อนๆมองว่าเยอะ นะครับแต่เพื่อนๆเห็นอะไรไหม อ่านี่มาดูนี่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเหลือม้าอยู่แปดตัว นะครับแล้วทำไมกราฟเป็นอย่างนี้ล่ะแล้วมันจะสู้ลมยังไง ใช่ไหมครับ อ่าทำไมกราฟเป็นอย่างนี้ มันนอน <laughs> มันนอนเรียบแฟลตลงมาเลย นะครับมันเอียงเทไประนาบเลย นะครับก็คือถ้า ถ้าถ้าเราทำแล้วเราเจอแบบนี้เราส่งงานไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ารถมันจะมีแต่ช่วงเปิด เปิดปึ้งแล้วก็ drop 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 แบบ drop มาเรื่อยๆอันนี้มีหลายปัจจัยและเหตุผลนะครับที่ที่มันจะเกิดแบบนี้ได้เนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่เขาทำเครื่องที่เราแล้วเดี๋ยวเราแก้ชุดข้างบางอย่างอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราทำแล้วก็เราเราคราวนี้คือยังไม่ได้รื้ออะไรเลยไงก็เลยจะตอบอะไรอ่ะไม่ค่อยได้มากนักนะครับเพราะว่าอันนี้เราแค่มาปั่นเก็บมาตรฐานเดิมของลูกค้าเราลูกค้าก่อนที่เขาบอกว่าวิ่งแย่กว่ารถเดิมนะครับอ่ะโอเคก็กราฟเป็นแบบนี้นะครับที่บอกว่าแย่กว่ารถเดิมแต่จริงๆแรงม้าเยอะกว่ารถเดิมนะรถเดิมแปดแรงม้านะครับอันนี้ก็มากกว่าเดิมแล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างครับ อ่ะนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปั่นก่อนจูนไปแล้วหนึ่งรันนะครับก็ไปดูแรงม้าก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้จูนนะครับ นี่ ก่อนทำอ่าก่อนทำที่ลูกค้าบอกว่าแย่กว่ารถเดิมนะครับ สิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับสาสีน้ำเงินสีแดงก็คือหลังทำแต่ยังไม่ได้จูนนะครับเพราะรถเขามีการจูนมาแล้วผมเลยลองปั่นเช็คน้ำมันเช็คอะไรดูนะครับปั่นเช็คความพร้อมก็ปรากฏว่าก็ขึ้นมาเนี่ยถึงเจ็ดตัวเลยทีเดียวนะครับแต่นะครับดูในย่านความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบแม้ของเดิมเนี่ยมีม้าอยู่ประมาณสัก สี่ไปแปดตัวเจ็ดตัวกว่านะครับในขณะที่หลังจากทำเนี่ยมีเกือบสิบเจ็ดตัวเลยนะตรงเนี้ยนะครับช่วงท้ายนี่เพิ่มมาเกือบสิบตัวเลยนะ นะครับแต่ทำไมทรงกราฟมันก็ยังคงคล้ายคลึงเดิมนะครับเพราะว่าหนึ่งพี่เขาไม่ได้เปลี่ยนชามกับเราสองท่อก็เป็นท่อเขาซื้อมาเองนะครับไม่ใช่ท่อของทางทางร้านเราเนาะบางทีมันเลยอาจจะไม่ตรงโจทย์กันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยจะจูนนะครับเพื่อให้มัน เข้ากับชุดเราเนาะนี้เราก็จะเริ่มทำการจูนเป็นไฟล์ของเราแล้วนะครับอันนี้ให้ดูก่อนว่าก่อนทำหลังทำเนี่ยนะครับต่างกันเนี่ยอยู่ประมาณเนี่ย เจ็ดถึงสิบตัวนะครับเจ็ดตัวในช่วงเปิดนะครับสิบตัวในช่วงท้ายเดี๋ยวมาดูหลังจูนนะว่าจะดีขึ้นแค่ไหนครับไปครับ อ่ะจูนเสร็จเรียบร้อย มาดูกันนะครับ ให้ดูที่ กราฟแรงม้าก่อนนะครับน้ำเงินคือก่อนที่เขามาทำครับเขาทำข้าง open มาจากที่อื่นข้าง open remap ด้วยนะอ่าเรียบร้อยนะครับสีเขียวนะครับกราฟสีเขียวคือหลังจากเราทำแต่ยังไม่ได้จูนใหม่ยังเป็นไฟล์เขาอยู่นะครับสังเกตว่าไฟล์กราฟเนี่ยนะครับมันเอียงเห็นไหมมันเอียงเป็น pattern เดียวกันหมดเลย ต่อให้ทำเครื่องไปแล้วนะครับนิสัย รถก็ยังเป็นแบบเดิมเห็นไหม มันเอียงลาดลาดลาดลงมาแบบเนี้ย ตลอดนะครับตอนแรกก็คิดว่าไม่หายแล้วอาการเอียงเนี่ยคิดว่าเป็นที่ชามหรือเปล่า นะครับชามเขาแบบมันมันตกเร็วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็จูนใหม่พอจูนไปจูนมาอ้าวตรงนี้กับจากที่มันตกเร็วเนี่ยมันไม่ตกละมันเดินยาวแล้วเนี่ยเห็นไหม จากขณะที่ของเก่าเอียงลงอย่างนี้นะครับของเราเดินยาวแล้วเราหลังจูนไปนี่ชามเขานะครับยังไม่ได้เปลี่ยนชาม นะครับอ่าก็หายนะครับก็แสดงว่าไฟล์จูนก็มีผลนะครับต่อ การทำ step เครื่องยนต์คือผมกำลังจะบอกว่า เวลาเราข้าม step เปลี่ยนท่อเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนลิ้นเนี่ยควรจูนใหม่ทุกครั้งนะครับเพราะนั้นแล้วก่อนจูน remap นะครับวางแผนให้ดีว่าเฮ้ยรถเราจะทำอะไรบ้างไม่คุณได้โดนเสียค่าจูนอยู่ตลอดไม่มีนะครับจูน สองพันห้าร้อย จบแล้วรอบหน้ามาจูนฟรีไม่มีนะครับของฟรีไม่มีในโลกนะครับเพราะว่าเปลี่ยนท่อมาเนี่ยจูนใหม่ทั้งกราฟเปลี่ยนหัวฉีดมาจูนใหม่ทั้งกราฟมันคือการเริ่มต้นใหม่หมดนะครับค่าไฟเขาไม่ได้มีให้เซ็นไว้ว่าเอ่อคันนี้จูนเก็บนะฟรีค่าไฟนะไม่มีนะครับไม่มีไม่มีเป็นไปไม่ได้ก่อนทำวางแผนให้ดีว่าเอ้ยเราจะทำอะไร เปลี่ยนเท่าที่จำเป็นไหมอย่างคันนี้นะครับพี่เขาท่อค่อนข้างอั้นแหละนะครับเขาพูดกันตามตรงนะครับแต่ว่า พี่เขาชอบเสียงประมาณนี้มันไม่ดังมันก็ดีนะมันก็มีข้อดีคือมันเป็นได้เสียงที่ลูกค้าชอบนะครับเออเนาะอย่างของท่อเราเราใช้ท่อนักกูมันจะดังกว่านี้หน่อยนะครับเป็นพาหมกแต่ดังกว่านี้หน่อยนะครับมันก็อาจจะโล่งแล้วอาจจะได้แรงม้าเยอะกว่านี้สักครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ไม่ได้ต่างขนาดหรอกตัวครึ่งตัวนะครับไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น นะครับก็ใคร สนใจมา up step step นี้นะครับเราก็มีรับประกันเครื่องนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรหรือระยะเวลาสองปีของบางทีแบบเฮ้ยขี่น้อยอ่ะนะครับเดี๋ยวจะหมดระยะเวลาประกันหรือเปล่าสองปียังไงเขาเกินนะครับหมื่นโลถ้ารถใช้งานนะครับก็เราก็มีไว้ไม่ถึงหมื่นโลก่อนก็ถึงสองปีก่อนก็เป็นค่อยหมดประกันนะครับดูแลเครื่องยนต์กันยาวๆนะสำหรับ อ่าคันนี้พี่เขานัดล่วงหน้ามาหนึ่งวันเสร็จนะครับมาเช้าเย็นเสร็จนะครับมาเมื่อเช้าสิบโมงตอนนี้สี่โมงครึ่งเองเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวลงพื้นไล่เม็ดแล้วก็ลองขี่นะครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับงบประมาณคันนี้ก็ถ้ามาเดิมๆเลย สองหมื่น กลางๆถึง สองหมื่น ปลายๆแต่คันนี้มีของมาแล้วก็ไม่ถึงนะอาจจะอยู่หมื่นกว่าบาทเนาะก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเราจะ เสร็จแล้วเราจะลงไปประกอบนะครับแล้วก็ให้พี่เขาไปลองขี่แล้วเดี๋ยวเป็นสัมภาษณ์พี่เขากันดีกว่าคลิปนี้นะว่าก่อนทำหลังทำเนี่ย มี feeling ยังไงบ้างเพราะว่าก่อนมาเนี่ยเขาบ่นยับเลยนะ ทำมาแย่กว่ารถเดิมอีกรถวิ่งได้ร้อยสี่หนึ่งศูนย์สี่ นะครับก่อนทำรถวิ่งได้แค่หนึ่งศูนย์สี่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าหลังทำพี่เขาขี่แล้วเขาเป็นยังไงแต่จริงๆพี่เขาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนบ้า top speed นะครับเขาชอบต้นกลางต้นกลางเขาไม่ได้เป็นคนขี่รถเร็วมากเนาะแต่ว่าต้องการ response ในในคันเร่งให้มันมีใช้อยู่ตลอดเดี๋ยวให้พี่เขาลองไปขี่ดูว่ามันตอบโจทย์กับพี่เขาไหมครับไปครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองขี่มาสั้นๆนะครับแต่พี่เขาไม่ขอกล้องเขาเขินกล้องนะครับก็เดี๋ยวฟังแต่เสียงนี้ติดไมค์ให้พี่เขาแล้วหลังจากลองเป็นไงบ้างพี่
คนละคันเลยพี่
คนละคัน
ไปคนละเหมือนคนละคันกับอีกคันหนึ่งอะ
ไม่ใช่ Giorno แล้วตอนนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ละอันเนี้ย
Giorno ที่เรารู้จักแล้ว
ไม่ใช่ละ
อ่าอันนี้คือเหลือเมื่อกี้เห็นบอกว่าเหลืออะไรคือเหลือ
เหลือใช้อะพี่ตอนเนี้ย ความแม่งเหลือใช้เหลือใช้ไปเลย
แสดงว่าก็เกินคาดสิหมายความว่าตอนแรกที่ที่ตั้งใจไว้ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะปี๊ดปราดขนาดนี้
ใช่ใช่เพราะว่าเคยลองแล้วเสร็จเพื่อนมามันอีกแบบหนึ่งนี่คือแบบ
มันนิ่มกว่านี้
มันนิ่มกว่านี้แต่นี่คือแบบ
อันอันนี้มันแบบตึงเปี้ยะ
บิดแล้วไปบิดแล้วไปอย่างเดียวเลยครับ
อ่า ก็โดยรวมก็โอเค
โคตรพอใจ
โคตรพอใจ
คนละคันเลยทีนี้
พี่จะใช้คำนี้เลยผมไม่มีอะไรต้องอธิบายเพิ่มแล้ว ก็ แล้วแล้วเครื่องยนต์มีรับประกันหมื่นโล
ครับ
นะครับเช็คระยะที่เราพันโลแรกพันโลแรก สำคัญจำและจำเป็นที่ต้องกลับมาที่ร้านเพราะพันโลแรกอ่ะผมจะกลับมาเช็คพวกน้ำหล่อเย็นระดับน้ำมันเครื่องเสียงเครื่องระยะวาล์วอะไรพวกนี้ใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงถ้าหลังจากได้คิวนะครับวันที่มาพันโลอาจจะนัดมาก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะเราจะเช็คให้หลายอย่างเนาะแล้วก็รับประกันเครื่องหมื่นโลอ่าหรือสองปีเพราะเห็นพี่เขาบอกว่าปีนึงเขาขี่สองพันโล
ครับพี่ ครับ ได้ครับ <laughs> รถจอดครับ
<laughs> แล้วเขาจอดแต่ก็อยากขี่สนุกขี่ทุกวันแหละแต่ว่าขี่น้อย
รถจอด คือ รถมันไม่ดีอ่ะมันวิ่งไม่ได้วิ่งไม่สนุกอ่ะมันก็ไม่อยากขับไง
เราก็ไม่อยากเราก็ไม่อยากขี่กลายเป็นอย่างนั้นไป
ใช่แต่เนี้ย พอน้ำมันหมดเติมไวแน่เลย
อ่าแล้วรู้จักแล้วแล้วรู้จัก JayVtec ได้จากไหนพี่
YouTube ครับ YouTube
YouTube เฮ้ยตรงรุ่น
YouTube ครับ
ตรงรุ่นพวกคุณเลย
เพราะมัน search ได้บ่อยๆมันจะขึ้นมาเอง
อ่าอันนี้ถ่าย YouTube อยู่
ใช่มันจะขึ้นมา
<laughs> อันนี้ก็ไอ JayVtec ก็ลง YouTube Giorno เราทุกวันเลยทีนี้อ่าโอเคก็ตรงปกไหมพี่หมายถึงว่าดูจากใน
ใช่ครับ
YouTube มาแล้วก็จนมาถึงวันนี้ที่แบบเอารถมาทำจริงๆอ่ะ ตรงปกไหมหมายความว่าจากที่พี่เคยดู YouTube ผมกับที่มาที่ร้านนะครับตรงปกไหมหรือว่าหมายความว่าการบริการเกินปกอีก
ไม่ตรงพี่แต่เกินเกินปกเกินปกไปเลยเนี้ย
ใน YouTube คุยน้อยตัวเออพอมาถึงจริงๆก็
ใช่ครับ เป็นกันเองมากครับชอบมาก
อ่า โอเคนะครับก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรแจ้งผมได้เลยโอเคขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับ ขอบครับ
อ่าขอบคุณครับอ่าก็ตามนี้นะ อ่ะก็ ส่งงานเรียบร้อยครับลูกค้า happy นะครับคันนี้จบไป สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ อันนี้อาจจะมีเกินงบมานะครับในส่วนของเราเพิ่มคอย่นเข้าไปด้วยครับเราเพิ่มคอย่นเรามีถ่ายน้ำมันเครื่องโมตุล เจ็ดพันหนึ่ง ไปด้วยนะครับมีถ่ายน้ำหล่อเย็นนะครับมีเฟืองคู่อ๋อมีเพิ่มหลายอย่างเพิ่มเฟืองคู่ ทำเครื่องเนี่ยหกสิบหกสองเราคิดอยู่ หมื่นสองพัน นะครับอ่ามีประเก็นเบิร์กนะครับประเก็นตีนเสื้อประเก็นฝาสูบน้ำมันเฟืองโมตุล นะครับเฟืองคู่นะครับ คอย่น remap ขึ้น dyno นะแล้วก็มีหัวฉีด เพิ่มหัวฉีดด้วยนะครับกรองเลดนะครับเปลี่ยนกรองเลดด้วยลูกยางกันน้ำใหม่ด้วยของเขามันเล็กแล้วก็ไม่ถึงนะครับเวลาใส่คอย่นมันใช้กรองกรองเลดที่ยาวขึ้น นะครับโอเคแล้วก็มีค่าเปลี่ยนยางด้วยเขาถือยางมาให้เราเปลี่ยนนะครับคันนี้ก็จะจบไป สองหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับก็ <coughs> อย่างที่บอกครับเวลามาทำรถนะครับก็เผื่องบสำรองมานิดนึงเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันฉุกละหุกคือบางอย่างมันใช้ไม่ได้ต่อหน้างานเนี่ยนะครับมันต้องเปลี่ยนมันจำเป็นต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน นะครับก็คันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ คันนี้นะครับนัดมัดจำมาก่อนมัดจำคิว หนึ่งพัน บาทนะครับมัดจำคิว หนึ่งพัน บาทอยากให้นัดก่อนสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับก่อนที่จะมาทำนะครับ ก็มันก็จะได้สะดวกต่อการไม่ต้องรอของมาถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำได้เลยนะครับสมมุตินะวันนี้ทำพรุ่งนี้เนี่ยบางทีอาจจะมีสะดุดมีติดขัดบ้างนะครับมีบางทีบางอย่างของหมดบางทีลงกลึงทำของไม่ทันนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเราจะได้ตัดปัญหาตรงนี้ไปเนาะอยากให้นัดล่วงหน้าก่อนสัก ห้าถึงเจ็ด วัน นะครับแล้วก็ อีกหน่อยนะครับน่าจะช่วงหลังสงกรานต์แหละนะครับงาน modify พวกนี้นะครับจะถูกย้ายไปที่มหาชัยทั้งหมดนะครับรวมถึง ตัวไดโน่เองด้วยนะครับก็จะโดนย้ายไปที่นู่นทั้งหมด นะครับยังไงก็ฝากดูอัปเดตติดตามเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับร้านนี้ไปร้านใหม่นะครับว่าเส้นทางไปยากไหม ระยะทางไกลไหมนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชม นะจริงๆไม่ไกลกันเลยจริงๆสาขามหาชัยมันมันแค่ชื่อมหาชัยนะครับเพราะว่ามันอยู่มันไปตกอยู่ในเขตสมุทรสาคร นะครับผมก็เลยตั้งว่า <coughs> Jay Vtec Shop สาขามหาชัยนะครับแต่จริงๆยังไม่ถึงมหาชัยนะครับอยู่แค่สายสี่ตัดใหม่ตรงไปเรื่อยๆก็ถึงแล้วนะครับก็จะอยู่ตรงนั้นยังไม่ถึงบางปิ้งบางปลาเลยนะก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากลูกค้าเอ่อจากมาจากกรุงเทพมาจากในเมือง นะ <coughs> ครับก็คือพูดง่ายๆวันเลยจากสาขาสายสี่ไปแค่สิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวผม ปักหมุด location ไว้ให้แล้วกัน <coughs> นะครับตรงนู้นก็มีช่างเข้าทุกวันแล้วนะครับตอนนี้บริการที่นู่นที่เข้าแล้วทำได้เลยคือการทำช่วงล่างทั้งหมดโช้คหน้าโช้คหลังทุกรุ่น กันสะบัดทุกรุ่นเข้าไปที่นู่นไป service ไปซ่อมซีลรั่วนะครับได้หมดนะครับโช้คทำมาแล้วปักไม่ดีขี่แล้วแข็งนู่นนี่นั่นเข้าไปที่นู่นได้หมดโช้คหลังเสื่อมอยากเปลี่ยนน้ำมันโช้คเอาไว้ผมจะทำคลิปเรื่องน้ำมันโช้คนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยนะครับมันก็มีอายุการใช้งานของมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเนาะส่วนคนส่วนใหญ่เวลาเราซ่อมโช้คเราจะรอแค่ตอนที่มันรั่วนะครับบางทีเราขี่เราชินนะแต่จริงๆแล้วว่าโช้คอะน้ำมันพอน้ำมันมันเสื่อมอะครับมันก็เหมือนเครื่องยนต์เราถ้าเราไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเลยเครื่องเราก็พังเหมือนกันครับในโช้คก็มีระบบลูกสูบนะครับถ้าเป็นโช้ครุ่น top top ก็จะมีทั้งแก๊สนะครับทั้งน้ำมันมีลูกสูบห้องแก๊สลูกสูบห้องน้ำมันแยกอีกนะครับอันนี้ก็ <coughs> ค่อนข้างสำคัญ feeling คือบางทีเราไม่ทันสังเกตแต่เราลองเลยเนี่ยดูคลิปนี้เสร็จขี่แล้วนั่งบนรถนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนช่วงล่างมันดีกว่านี้นี่หว่าหลุมนี้จากที่เราลูดได้มันลูดไม่ได้นะครับผมบอกเลยมารีวาลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเนี่ยจบทุกคันแน่นอนนะครับโอเคขอฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับร้านใหม่เนาะ Jay Vtec Shop Bangsaen นะครับแล้วก็ Jay Vtec Shop สายสี่ก็ยังปิดเอ่อเปิดอยู่นะครับยังไม่มีการปิดให้บริการนะครับเปิดบริการปกตินะครับสาขาบางแสนเปิดเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ BS_POWDERCOAT ก็อยู่ที่บางแสนนะครับโรงงานทำ Powder Coat ของเรานะครับ BBC Big Bike ชลบุรีนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเนาะอยากมีรถเล็กเอามาแลกรถใหญ่อะไรได้หมดนะครับอยากขายรถแล้วมีขี่ X-Max อยู่อยากขายอยากเปลี่ยนเป็น Forza มี Forza อยากเปลี่ยนเป็น Giorno มี Giorno อยากอัพไปขี่ เอส พัน อะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองไปดูนะรถมันก็จะหมุนเร็วหน่อยนะครับที่นู่นเพราะว่าพี่หนวดเขาเลือกรถรถไม่สวยเขาไม่ซื้อนะครับรถเคยล้มเคยซ่อมเขาไม่ซื้อเนาะเขาจะซื้อรถเนียบๆเนาะมันรถมันก็จะซื้อมาขายไปไวหน่อยนะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับฝาก Channel เราไว้ด้วยนะครับ Jay VtecShop Channel นะครับใครยังไม่กด sub ฝากกด sub เป็นกำลังใจคนละหนึ่ง sub ครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตผลงานให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับเผื่อตรงใจตรงโจทย์กับใครที่อยากจะ ตกแต่งรถ modify รถที่แบบเอออยู่ในขอบเขตที่มันทำแล้วยังโอเคยังสามารถใช้งานได้จริงไม่เสียรถยังออกทริปได้อ่าซิ่งก็ได้นะครับ touring ก็ได้ทัวร์ซิ่งก็ได้นะก็ติดต่อเรามาได้เลยเราคิดค้นไว้ให้หมดแล้วนะครับทุกรุ่นทุก step นะครับแล้วก็ซอนเทสอันเนี้ยไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับก็เวลาน้อยช่วงนี้กำลังบู๊เคลียร์งานนะครับช่วงนี้มันก็เลยแบบเวลาน้อยนิดนึงซอนเทสก็ยังอยู่ปกติตอนนี้ก็เลยจะเน้นไปทางช่วงล่างก่อนซอนเทสเรากล้าพูดว่าเราทำจบ แบบจบจริงๆนะครับทั้งโช้คหน้าโช้คหลังเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ